สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมพามาเที่ยวงานตอนกลางคืนอีกแล้วครับจะเรียกว่างานวัดก็ไม่ได้ครับเพราะว่าอันนี้เป็นงานเทศกาลกินลมชมว่าวนะครับ นี่นะครับอยู่ตรงบ้านค่ายพัฒนานะครับ ถามว่าบ้านค่ายพัฒนาอยู่ตรงไหนอยู่จังหวัดระยองครับอยู่เส้นถนนคลองขุดทางไปวัดหนองคอกหมูนะครับผม นี่นะครับบรรยากาศภายในงานนะครับการละเล่นหลายอย่างนะครับ ว่างๆก็แวะกันมานะครับมีงานสามวันนะครับยี่สิบห้า ยี่สิบหกและยี่สิบเจ็ดนี้นะครับผมและแล้วเราก็มาตักปลากันเช่นเคยครับ วันนี้เราซื้อมาหนึ่งร้อยบาทครับผมให้แตงโมจัดการนะครับแตงโมปลาน้อย <laughs> ร้านนี้เราเคยเจอกับน้องเจ้าของบ่อที่วัดมะขามเดี่ยวนะครับที่กระดาษถือว่าค่อนข้างจะตักสนุกนะครับผม นี่นะครับไม้แรกน้องแตงโมจัดแล้วเรียบร้อยนะครับน้องแตงโมช่วงนี้อากาศร้อนใจจะร้อนหน่อยนะครับ นี่นะครับไม้ที่สองนะครับก็ค่อยๆควานหาออกไม้ที่สามแล้วนะครับ นี่นะครับค่อยๆนะครับค่อยๆไล่นะครับ แต่วันนี้บ่อค่อนข้างจะใหญ่เหมือนกันนะครับ นี่ตายแล้วแต่ก๊อฟบ้างแล้วนะครับมาถึงแล้วก็ลองน้องปลาทองสักหนึ่งตัวก่อนได้ไหมเรียบร้อยนะครับ อยากได้อีกสักตัวหนึ่งจะได้ไหมครับได้ไหมครับอืมน้องตัวใหญ่ยกไม่ขึ้นเช่นเคยเอาใหม่ครับเอาใหม่ หมายต่อมาเลยนะครับผม อ้าวถ่ายหัวหัวร้านซะด้วยมาดูกันตักปลากันต่อนะครับอ้าวมากันนะครับ ปลาทองน้องปลาทองได้ไหมเรียบร้อยนะครับตัวนี้ขึ้นสบายๆนะครับ ร้านนี้ไม้ ไม่ขี้เหร่นะครับจริงๆถ้ายกปลาตัวใหญ่ๆก็ไม้ละตัวนะครับส่วนใหญ่จะไม่ทันได้ขาดนะครับจะหลุดซะก่อนนะครับ เป็นเรื่องธรรมดานะครับของการติดกาวนะครับผมแต่ก็ตักสนุกนะครับนี่นะครับ หลังจากเราไล่ปลาใหญ่กันหลายตัวแล้ว <laughs> ไม่ค่อยได้นะครับเราก็เลยเดี๋ยวมาไล่ ปลาตัวน้อยอ่ะให้ดูหน้าพ่อค้ากันก่อนนะครับพ่อค้าก็ สีหน้าเริ่มถอดเหมือนกันนะครับผม นี่นะครับเราก็เล็งหานะครับ เพราะว่าน้องปลาทองจะ ไม่ไม่เยอะนะครับวันนี้ก็เลยทำให้กระจัดกระจายนะครับ ก็เลยจะควานหายากหน่อยนะครับ เราก็เลยพยายามจะตักน้องปลาตัวเล็กๆน้องปลาทองก็มาอีกแล้วได้ไหมได้ไหมได้ไหมอืมขาดซะก่อนนะครับยกไม่ถึงนะครับ เพราะว่าเรา ที่เราตักเราจะเน้นยกขึ้นและใส่นะครับเราจะไม่โกงพ่อค้านะครับใจเขาใจเรานะครับผม แล้วเราจะเล่นกันได้สนุกนะครับนี่นะครับเรา ก็มาหาปลากันต่อนะครับ ได้ไหมได้ไหมนะครับได้ไหมได้ไหมรอบนี้ได้ไหม ได้ไหม <laughs> ไม่ทันนะครับน้องเร็วมาก เริ่มเหนื่อยเริ่มเหนื่อยนะครับอายุมากเริ่มเหนื่อยแล้ว <laughs> นี่นะครับก็เลย ก็เลยยกนะครับเรียบร้อยนะครับ ขาดแล้วเอาขาดเรียบร้อยนะครับ ดูกันยาวๆเลยนะครับคลิปนี้ ค่อยๆไล่ค่อยๆควานหานะครับ นี่นะครับ นี่นะครับก็เลยตักน้องบอลลูนบ้างนะครับน้องบอลลูนน้องสอดนะครับค่อยๆยกกันนะครับ อันนี้เป็นบ่อปลารวมเลยนะครับรวมทุกชนิดในบ่อเดียวนะครับหางนกยูงก็มีนะครับเนี่ยนะครับ ตัวเล็กๆก็พอได้ช้อนนะครับน้องก็กระโดดหนีกันบ้างนะครับ นี่นะครับสองตัวเลยนะครับรวดเดียว เราเปลี่ยนเป้ามาตัวเล็กๆกันบ้างนะครับ นี่นะครับไม้นี้ไม้นี้ได้เกินสิบตัวนะครับ นี่นะครับผม ตักจนคนข้างๆถามนะครับพี่ตักยังไงก็หันไปอธิบายก็โมแต่โม้นะครับ <laughs> นี่นะครับทีละสองตัวสองตัวนี่บอกเขาอย่ายกตรงๆนะครับค่อยๆยกแต่ในภาพนะครับเหมือนแล้วแต่กอล์ฟยกแรงนะครับแต่เปล่านะครับจริงๆค่อยๆยกยกขึ้นเบาๆนะครับผม ก็ค่อยๆเก็บปลาตัวเล็กตัวน้อยกันไปนะครับนี่เรียบร้อยนะครับ ก็ตอนนี้ก็เริ่มขาดแล้วนะครับอืมพ่อค้าก็เอาน้ำมาเทซะก่อนนะครับ โอ้โห น้ำเพิ่มขึ้นเลยครับหลังจากที่เราตักปลาเขาเยอะเกินไปเขาก็เลยเติมน้ำให้อีกหน่อยอ่ะไม่ว่ากันครับผมเล่นกันสนุกสนุกนะครับ งานยังมีอีกสองวันนะครับ